กำหนดกรรมนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือวันที่ 28 นะครับธันวาคม ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันส่งท้ายปีแล้วต้อนรับปีใหม่ เราก็จะจัดของขวัญให้กับตำรวจภูธรภาค 7 นะครับ ตั้งแต่ระดับเล็กจนไปถึงระดับใหญ่นะครับ โดยมีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเถื่อนนะครับจำนวนมากมาทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราได้มีการทำหลักฐานนะครับ สอบสวนทาง ข้อมูล โดยมีพยานหลักฐานมีตัวบุคคล มีนายหน้าจำนวน 150 คนที่มีการตรวจพบที่มีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนะครับ มาจาก ประเทศพม่านะครับ ทางช่องทางธรรมชาติ โดยมีการผ่านด่านต่างๆ ที่มีการ รับเงินไม่ว่าจะเป็นตำรวจตชด.นะครับ เป็นตำรวจ อำเภอตำรวจโรงพักสังขะนะครับ แล้วก็จะมีทั้งนะครับ กองบังคับการนะครับ จังหวัดสมุทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตำรวจสภ.ทองผาภูมินะครับ แล้วก็จะมีรองผู้การนะครับ มีรองผู้การมีผู้บังคับการนะครับ แล้วก็จะ มีการดำเนินคดีถึงระดับสูงด้วยนะครับ ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบนะครับ รวมทั้งมีทั้งข้าราชการนะครับ ฝ่ายปกครอง มีทั้งข้าราชการอีกหลายหน่วยงานที่เราได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ น่าจะเชื่อว่ามีต้องหาขบวนการนี้จำนวนมากนะครับ ในการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมายังจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย หลายนะครับ ไม่ต่ำกว่า 50,000 คนในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราได้มีการส่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข แล้วก็ท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็ได้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน ดังนั้นนะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ในการบูรณาการในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเถื่อน เข้ามายังจังหวัดสมุทรสาคร ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตำรวจระดับไหนก็ตามนะครับ ซึ่งเรามีข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันโดยมีพยานหลักฐานที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่เป็นนายหน้านะครับ ได้มีการให้คำรับสารภาพแล้วว่ามีการจ่ายเงินให้กับตำรวจคนนั้นให้คนคนนี้ โดยการผ่านด่านตรงนี้ โดยมีการขนส่งมาจากไหนช่องทางธรรมชาติทุกอย่าง เรามีหลักฐานทำเป็นแผ่นชาร์ตนะครับจำนวนมากกว่า 15 ชาร์ตนะครับ แล้วก็ในจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็จะมีแรงงานมีนายหน้า เถื่อนเนี่ยได้ขนลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนะครับจำนวนมากกว่า 20 คนเราก็ได้ส่งให้กับทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็ผู้บังคับการจังหวัดราชบุรีไปดำเนินการสืบสวนอีกจังหวัดหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราให้ทางผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับให้เครดิตท่านซึ่งท่านมาดำรงตำแหน่งใหม่แล้วก็ให้กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยเข้าไปร่วมนะครับในการสืบสวนสอบสวนเพื่อให้เข้าไปตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับในการร่วมมือกันในการปราบปรามนายหน้า ค้าแรงงานเถื่อนนะครับในส่วนของ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาถึงจังหวัดสมุทรสาครผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าจะต้องมีตำรวจระดับสูงรับผิดชอบแล้วก็จะต้องมีนะครับคนที่ถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็นายหน้าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถูกกวาดล้างนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในขณะนี้เนี่ย มีทั้งตำรวจ ระดับใหญ่ระดับสูง มีทั้งนักการเมือง มีทั้ง เอาง่ายว่ามีทั้งนักเลงมีทั้งนักการเมืองมีทั้งนายตำรวจระดับสูงมีหลายคน เข้ามาขอผมไม่ให้ดำเนินคดีกับ ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับ หลายๆคน ผมบอกว่าเอางี้แล้วกัน คุณไปขอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วกัน ถ้าคุณขอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งให้ผมหยุดดำเนินคดีได้ แล้วให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาสั่งผม ผมจะหยุดไม่ดำเนินคดีให้ นะครับเพราะว่า มันขอผมไม่ได้นะครับ ก่อนที่คุณจะลงมือเนี่ย หาแดกกับแรงงานต่างด้าวเถื่อน คุณตอนที่คุณขนมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ย คุณหัวเราะกันคิกคักเพราะคุณได้หัวละหมื่น นะครับ คุณหัวเราะกันคิกคักแสนคนคุณได้ พันล้าน นะครับหัวเราะกันคิกคักเลย แสนคนคุณได้พันล้าน นะครับ และที่สำคัญคือคุณก็มาเก็บรายเดือนอีก คนที่ไม่มีบัตรเนี่ยนะครับแต่ละหน่วยงานเนี่ยเก็บ500คนมีบัตรนะครับก็ยังโดนเก็บ500นะ ดังนั้นเนี่ยแรงงานต่างด้าวนอกระบบอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้คือ 400,000 คน อยู่ ในระบบ 200,000 คนรวมแล้ว 600,000 คน 600,000 คนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าต้องจ่ายให้กับ ตำรวจเนี่ย หน่วยงานหนึ่งเนี่ยเอาเฉพาะหน่วยงานหนึ่งก่อนนะครับ500 600,000 คนจ่าย500 3,000 ล้านบาทต่อเดือน พี่น้องประชาชนครับ12คูณ 3,000 ก็คือปีละประมาณ 30,000 กว่าล้านบาท นี่เฉพาะหน่วยเดียวนะครับ ไปถามแรงงานต่างด้าวในสมุทรสาครได้ว่าคุณจ่ายกี่หน่วย รับรองว่าแรงงานก็มีนะครับ ชุดนู้นชุดนี้มีหมดแหละนะครับมาเก็บคุณไม่มีต่ำกว่า10หน่วย10หน่วยเนี่ยหน่วยหนึ่งได้ประมาณ 30,000 กว่าล้านในสมุทรสาคร เอาผมตีกลมๆคือ 30,000 ล้านแล้วกัน10หน่วยก็ 300,000 ล้าน ต่อปีนะครับ มันคือผลประโยชน์มหาศาลที่มีการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าวมาหัวละหมื่น นะดังนั้นเนี่ย นะครับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่ได้ครับผมยืนยันว่าไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนเนี่ยที่คุณอยู่ในพื้นที่ จังหวัดกาญจนบุรีคุณจะมาบอกว่าคุณไม่รู้คุณไม่เห็นคุณอยู่ในพื้นที่มาตั้งหลายปีบางคนนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดอื่นแต่ขอมาช่วยราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าถ้ามันไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ยมันจะมาหาแดกทำไมที่จังหวัดกาญจนบุรี มันอยู่จนกระทั่งว่ามันได้เป็นใหญ่เป็นโตในจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ผมพูดให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่า วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรองผบ.ตร.บอกว่ายังไม่แน่ใจไม่ชัด คุณอย่าพูดเลย นะ ผมไม่อยากเปิดอ่ะเพราะถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ตำรวจทำคดีลำบากและเสียรูปคดีนะครับ ผมยังไม่เปิด ผมจะเปิดจนกว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เขาจะแถลงข่าวว่าเขาได้มีการสืบสวนทางลับอะไรจะดูว่าตรงกับผมไหมแต่ผมเชื่อว่าจะมีการเอาแพะมาสวมแล้ว ในขณะนี้เพื่อเอาตัวใหญ่รอดเพื่อจะเอาแพะมาแล้วก็มีการดำเนินการอ้างว่า ได้ไปเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วได้ไปเรียนนายกแล้วว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7จะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้ว่ามีการสืบทางลับพบว่ามีตำรวจนอกนายนี้นายนี้นายนี้ทำการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่าขณะนี้กำลังหาแพะ มารับบาปแทนผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกในวันที่ 28 เนี่ยนะครับเรามีการดำเนินคดียกพวงนะครับผมยืนยันว่าเราจะมีการดำเนินคดียกพวง และเราก็ไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลใดทั้งสิ้นแล้วก็คุณก็ไม่ต้องให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่โทรมาขอผมนักการเมืองโทรมาขอผมนักเลงโทรมาขอผมนะเพราะว่า ผมไม่กลัวหรอกครับนะผมยืนยันว่าผมทำเพื่อความถูกต้องนะครับ คุณทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเจ๊งชิบหายวายวอดจนทำให้วันนี้20 กว่าจังหวัด30 จังหวัดเนี่ยนะประชาชนได้รับความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าดังนั้นเนี่ยตำรวจนอกคอกพวกนี้ตำรวจเลวๆพวกนี้ต้องถูกเด็ดปีกด้วยอินทรีย์นะครับอันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอุ้มอยู่ ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะครับของขวัญที่ผมอยากได้จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากบิ๊กปั๊ดคือพลเอกสุวัฒน์แจ้งสุขคือ เอาตัวใหญ่อย่าไปเอาปลาซิวปลาสร้อยข้อมูลที่เราให้ไปมันคือตัวใหญ่ทั้งนั้นไม่ใช่ตัวเล็กนะครับและที่สำคัญคือตัวเล็กๆพวกนี้แหละ เป็นคนที่เก็บเงินให้กับตัวใหญ่ นะ และพี่น้องประชาชนคอยดูหลักฐานที่ผมจะเปิดวันที่ 28 นะครับต่อสื่อมวลชนนะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นข้อมูลที่เราทำมาไม่ต่ำกว่า3 เดือนนะครับแล้วบางคนบอกว่าทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่แรกก่อนมีโควิดผมเรียนแล้วผมเตือนแล้วว่าถ้าเอาแบบนี้มาเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยคนจะติดโควิดแล้วมันจะเดือดร้อนกันทั้งหมดสุดท้ายก็เป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเกิดแล้วถึงมาทำ นะครับเราทำก่อนเกิดเราไปเก็บข้อมูลพี่น้องประชาชนอาจจะจำไม่ได้นะครับเราบอกได้เลยว่าเราไปโรงเรียนตชด.ในอำเภอสังขะในจังหวัดกาญจนบุรีทองผาภูมิอะไรไปมาเราเอาของไปแจกให้กับนักเรียนตชด.นะครับแต่เราก็ไปทำงานว.5 คือ เชิงลึกในการตรวจสอบข้อมูลการทุจริตของตำรวจนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆในการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาทางช่องทางธรรมชาติและมาผ่านด่านต่างๆที่มีการจ่ายส่วยกันตั้งแต่หัวสังขะนะครับตรงป้อมสามแยกนะครับลงมาจนถึงสมุทรสาครโดยรถของตำรวจก็มีโดยรถของนักเขาเรียกมาเฟียก็ดีนายหน้าค้ามนุษย์ก็ดีโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอำนวยความสะดวกตั้งแต่สังขะลงมาจนถึงสมุทรสาครนะครับ พี่น้องประชาชนครับ แรงงานต่างด้าวก็คือแรงงานพม่า อย่างน้อยเนี่ย เขาก็มาทำงานให้กับ พ่อค้าประชาชนที่ไม่มีแรงงานที่คนไทยทำไม่ว่าจะเป็นแรงงานประมงแรงงานต่างๆนะครับซึ่ง จริงๆผมเนี่ยเป็นผู้รับเหมาเก่ามาก่อนผมรู้ว่าการจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับแพงนะครับแต่เราไม่มีคนไทยทำเราจึงจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวแต่เนื่องจากว่าการเข้ามา ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันเกิดจากระบบการบริหารงานจัดการของกระทรวงแรงงานซึ่งเฮงซวยพูดตรงไปตั้งกฎระเบียบอย่างเงี้ยการที่จะเปลี่ยนนายจ้างต้องเปลี่ยน30วัน แล้วถ้านายจ้างไม่เซ็นให้นายจ้างไม่เซ็นเปลี่ยนให้เนี่ยไม่ได้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนทีนี้นายจ้างบางคนก็อับปีจริงๆนะครับจะเซ็นต้องเก็บ 2,000 จะเกณฑ์ต้องเก็บ 3,000 อย่างเงี้ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถย้ายเป็นนายจ้างใหม่ได้นะครับจนกระทั่ง ต้องเป็นแรงงานเถื่อน นะอันนี้ผมพูดให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ย ควรจะมีมนุษยธรรมบ้างสำหรับนายจ้างบางคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ พรุ่งนี้นะครับ ชมรมกรรมนะครับส่งข้าวกล่องจำนวน 1,300 กล่องพร้อมของหวานด้วยนะครับจำนวน 1,300 ชุดนะครับ ไปแจกให้กับ แรงงานชาวพม่าที่อยู่ที่ศูนย์กักกันนะครับคัดกรองตรวจโรคที่ตลาดทะเลไทยนะครับที่ คุณหมอเนี่ยและพยาบาลนะครับแล้วก็ทีมอาสาสมัครเนี่ยนะครับคัดกรองอยู่ที่ศูนย์นะครับเราก็จะมีการส่งข้าวนะครับจำนวน 1,300 กล่องแล้วก็ของหวานไปอีก 1,300 ชุดเนี่ย ไปแจกให้กับแรงงานชาวพม่าที่ วันนี้เราได้มีการประสานเรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้เที่ยงนะครับก็คงได้รับประทานกันนะครับ ชมรมนิติกรรมเองเนี่ยนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆพี่น้องประชาชนนะครับที่รักผมนะครับก็ช่วยกันนำของหวานไปเสริม ข้าว 1,300 กล่องโอเคก็มีคนสนับสนุนของหวานมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นตัวแทนผมเนี่ยนำไปมอบให้เนื่องจากว่าในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมมีภารกิจในการไปจับกุมมาเฟียนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า เราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการทำงานแล้วก็วันสุดท้ายเราทำงานก็คือวันที่29นะครับเป็นวันสุดท้ายที่เราจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็30ถึงวันที่3เนี่ยเป็นวันหยุดของพวกเราชมรมด้วยกันทุกคนนะครับในการนะครับหยุดพักผ่อนนะครับ